คลิปนี้จะสอนทำ Intro Countdown แบบในตัวอย่างที่ชมไปนะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ ช่อง frame rate ให้เปลี่ยนเป็น หกสิบ เฟรมต่อวินาที แตะเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างโปรเจกต์ได้เลยครับ ในขั้นตอนแรกนี้ให้เราไปที่เมนูมุมจอด้านบนซ้ายมือตรงนี้ครับ เลือกเมนู Title เพื่อสร้างข้อความ แล้วก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ได้เลย จากนั้น double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งได้เลยครับ เข้ามาแล้วก็เลือกที่เมนู Title ตรงนี้อีกครั้ง แล้วก็มาแตะที่แถบนี้ แล้วลบข้อความทิ้งไปก่อนครับ จากนั้นแตะปุ่มบวกตรงนี้ เลือกอันที่สองเพื่อสร้าง shape